ซึ่งเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ปีพศนี้มีราคาสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้กษาปณ์เมืองสยามรับมาอยู่ที่ 1,480 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้ กษาปณ์เมืองสยามมาพร้อมกับเหรียญทั้ง2เหรียญนะครับ พี่น้องปกติแล้ว กษาปณ์เมืองสยามนั้นรับมาทั้งหมด 5 เหรียญด้วยกันนะครับ แต่วันนี้จะนำเอามารีวิวแค่ 2 เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับจากแฟนเพจนะครับ ที่ส่งเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับเหรียญสวยๆนะครับ กษาปณ์เมืองสยามเห็นว่าเหรียญมีความสวยงามก็เลยหยิบเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับ2เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะพี่น้องเหรียญนี้ซื้อขายกันเกือบ 2,000 เลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ส่วนเหรียญนี้ก็เดี๋ยวเราไปรับข้อมูลกันว่าเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง เหรียญ10 บาท2สีวาระที่50นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นวาระที่50พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ80พรรษาของในหลวงรัชกาลที่9นะครับพี่น้องเป็นเหรียญ10 บาทที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับลักษณะเหรียญนั้นเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคา10 บาท เป็นเหรียญที่ไม่ได้ขัดเงานะครับซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นก็เท่ากันกับเหรียญ10 บาทโดยทั่วไปนะครับส่วนลวดลายด้านหน้า กลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนั่นเองนะครับฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้าภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และประเทศไทยนี่คือข้อมูลด้านหน้านะครับพี่น้องถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามพี่น้องดูได้นะพี่น้องดูได้จากลวดลายต่างๆนะครับนักสะสมไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับพี่น้อง ด้านหลัง กลางเหรียญนั้นมีรูปตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษาวันที่ 5 ธันวาปีพ.ศ. 2550 นั่นเองนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 นะพี่น้อง ส่วนเบื้องล่างนั้นมีข้อความบอกราคา 10 บาทนั่นเองนะครับนี่คือเหรียญนี้นะครับวันครบวาระก็คือวันที่ 5 ธันวาคม 2550 วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ 21 สิงหาคม 2550 นะครับเหรียญปีพศนี้ผลิตออกมา 18 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับกษาปณ์เมืองสยามนั้นได้รับมารวมๆทั้ง 5 เหรียญนะครับรวมๆทั้ง 5 เหรียญปกติแล้วเหรียญนี้กษาปณ์เมืองสยามให้อยู่ประมาณ 45 บาทนะพี่น้อง ตัวนี้นะครับเหรียญนี้อยู่ที่ 45 บาทแต่ถ้าตาม เว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆนะครับเขาซื้อขายกันอยู่ที่ 55 บาทนะครับ ส่วนราคา UNC ก็อยู่ที่ 30 บาทนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญนี้นะครับ นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามส่วนเหรียญนี้นะพี่น้องเหรียญไฮไลท์เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทที่กษาปณ์เมืองสยามภูมิใจมากนะครับที่ได้ เหรียญนี้มานะครับภูมิใจมากนะพี่น้อง ดูลวดลายนะครับดูลวดลายด้านหน้านะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับปีพศนี้มีราคาสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้กษาปณ์เมืองสยามรับมาอยู่ที่ 1,480 บาท นะครับพี่น้อง 1,480 บาทด้วยกันพี่น้อง ไม่น้อยนะครับขนาดเหรียญที่มีริ้วรอยแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่มันยังอยู่ในแผงนะครับเหรียญที่อยู่ในแผงเขาซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆ 1,700 กว่านะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนลวดลายต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับ วงขอบนั้นเขาจะปั๊มติดแทบจะเป็นสีเงินแทบทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านหลังนะพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะพี่น้องพี่น้องมองเห็นแค่ปีพศก็รู้แล้วว่าเหรียญนี้มีราคาจริงๆนะพี่น้องแต่ส่วนเหรียญที่เขาซื้อขายกันที่ยังอยู่ในแผงสีเขียวสีฟ้าต่างๆนะครับมีการซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ 1,700 ถึง 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เขาแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เขาส่งมาให้พร้อมตลับด้วย นะพี่น้องเขาส่งมาให้พร้อมตลับด้วยนะครับตัวนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ล้างทำความสะอาดเหรียญเอามาให้อย่างดีเลยนะครับพี่น้องถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามเหรียญปีพศ 2531 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญนะครับ UNC 750 บาทนะครับแต่การซื้อขายไม่น้อยเลยทีเดียวนะพี่น้อง ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะครับกษาปณ์เมืองสยามยังยิ้มไม่หุบเลยนะครับได้เหรียญนี้มานะครับ ส่วนที่มีอยู่นะครับก็ยังอยู่ในแผงนะพี่น้องเหรียญปีพศ 2531 ของกษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดก็หลายเหรียญอยู่ด้วยกันนะครับหลายเหรียญด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาออกมาแกะนะครับไม่ได้เอาออกมาแกะเพราะว่ากลัวเขาจะ ผิวเขาจะเสียหายนะครับไม่อยากล้างนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญปีพศ 2531 กับ เหรียญ มหามงคลนะครับ80 พรรษานั่นเองนะครับพี่น้อง นี่คือ2เหรียญที่เราหยิบยกเอามาทั้งหมดจาก5เหรียญด้วยกันนะครับส่วนอีก3เหรียญก็คือเหรียญปีพศ 2541 นะครับ ปี 41 กับปีพศ 2546 นะครับ ก็ทั้งหมด5เหรียญด้วยกันนะครับก็ตกไปก็ 2,000 กว่าบาทนะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณสำหรับเหรียญสวยๆงามๆนะครับก็ขอฝากคลิป พี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีเหรียญที่สวยๆงามๆแบบนี้ อย่าลืมติดต่อกษาปณ์เมืองสยามมาด้วยนะครับพี่น้อง ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ไว้บน คลิปวิดีโอนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่แบ่งปันเหรียญสวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ